สวัสดีจ้า ยายเจ้มาแล้วจ้า กับเลขดับเลขที่ไม่ออกในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข่าวที่แล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างผลงานยายเจ้เนาะ รางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ รางวัลที่ 1 ออกอะไรคะ 5 0 7 3 9 2 ถูกไหมคะ 2 ตัวบนสำหรับคลิปนี้ยายเจ้หมายถึง 2 ตัวนี้นะจ๊ะ 2 ตัวบนที่ ยายเจ้ให้ เรามาดูผลงานงวดที่แล้วกันค่ะว่าไม่ออก 2 ตัวบนต้องไม่มี 92 นะคะ 92 แผ่นนี้ตัวตรงนะคะ มี 96 ไม่มี 92 72 ไม่มี 92 นะคะ มีอีกแผ่นหนึ่งค่ะ อีกแผ่นหนึ่งเป็นตัวตรงและตัวกลับค่ะ มี 52 25 02 20 แต่ไม่มี 92 ค่ะ เพราะฉะนั้น 25 ตัวงวดที่แล้วยายเจให้ดับสนิทคือไม่ออกไม่ต้องลุ้นนะจ๊ะ ค่ะ ประหยัดตังค์ได้เยอะไหมคะ ถ้าคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้า ต้องการชมงวดต่อไปทุกๆงวดของยายเจ้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ค่ะ เรามาดูว่า ของวันที่ 1 กรกฎาคม ยายเจ๊มีตัวไหนบ้างนะจ๊ะ แผ่นนี้เช่นเดิมนะจ๊ะ เฉพาะตัวตรงนะ ไม่รวมตัวกลับนะจ๊ะ ตัวแรกที่ไม่ออก 00 นะ 03 จ้า 04 63 23 แล้วก็ 22 54 14 16 จ้า แผ่นนี้มีอยู่ 9 ตัวนะ 9 ตัว ที่ไม่ออกนะจ๊ะ เรามาดูแผ่นต่อไป แผ่นต่อไปมีทั้งตัวตรงและตัวกลับนะจ๊ะ ตัวตรงและตัวกลับงวดนี้ มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันจ้า อย่าลืมนะจ๊ะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ ตัวแรกนะ 29 92 69 96 67 76 02 20 06 60 62 26 65 56 ยังมีอีกนะจ๊ะ 25 52 และ 05 กับ 50 นะจ๊ะ แผ่นนี้ตัวตรงและตัวกลับอีก 18 ตัว เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดงวดนี้ยายเจ้ให้ถึง 27 ตัวนะจ๊ะ 27 ตัว เลขดับ 2 ตัวบนนะ 2 ตัวบน ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมจ้า ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะ ว่าดับจริงดับสนิท แม่นแม่นปังปังเช่นเดิมไหม อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ เลขดับ 2 ตัวล่าง มีให้ชมทุกงวดจ้า สวัสดีค่ะ